ตอนนี้นะครับผม เรากำลังเข้าโหมด การเอาชีวิตรอดนะครับ ตอนนี้ผู้ประสบภัยอยู่ในห้อง วี เอส พี ของ สตาฟโรงเรียนเปรมนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้นะครับ คุณกิติพันธ์นะครับผม ตอนนี้กำลังเป็นผู้ประสบภัย ไม่สามารถที่จะดึงเชือกออกได้นะครับ
รู้รู้ว่าโมทันไหม
นะไม่ไม่
ที่ว่า
ซึ่ง
พี่อยากดูตีครับ พี่อยากให้ตีแก้ให้ได้
เอ้ยผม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 นึกไม่ออกจริงไหม
ถ้าตีแก้ได้เอง
คุณ
ถ้าตีแก้ได้เองได้นะตีจะจำไปตลอดชีวิตเลย
ตอนนี้
อันนี้คือเหตุผลที่พี่จะให้ตีแก้ให้ได้
คุณติคุณกิติพันธ์เป็น อ่า professional เรื่องการเอาชีวิตรอดนะครับ ตอนนี้
อ๋อนี่เอาตัวให้รอดเลยแค่นี้ตัวให้รอดเลย แค่นี้ตัวให้รอด
อันนี้คุณที่
แก้แล้ว
อยู่ดูว่าทันยังไง
คุณคือคุณ
ไม่ทันหรอก
ไม่ทันยังไงเราเป็นคนเรายังบอกเรา
จริง
คุณ
ยังเป็นคนบอกเลยว่าไอ้นี่มันหมูแสดงว่าเรา
คุณ
กล้องมองมองไว้ผมก็เลยมองมองไป
ต้องดูดิ
คุณ
ที่อื่น มองไปทางอื่น
คุณกิติพันธ์จะมา
อ๋อดูถึงว่านี่มันหมูเหรอ
สาธิตการเอา
อ่า ดูเลยมาโม้อ่ะ
เชือกออกจากอ่าที่ติดขัดนะครับผม สมมุติว่าตอนนี้ทุกคน
ห้ามลงในโซเชียลนะ
ตอนนี้สมมติว่าตอนนี้ทุกคนกำลัง
ไม่เอา
ติด อยู่ที่ประตูบ้านเมียไม่ให้ออกจากบ้านนะครับ ตอนนี้คุณกิติพันธ์กำลังจะ
คุณกิติพันธ์เจอปัญหานี้บ่อยที่บ้านในเวลาอยู่กับเมีย
มาสาธิต <laughs> ใช่ครับ
ที่โดนเมียมา <laughs> ไม่ออกจากบ้าน
รู้ไหมครับว่าทำไมคุณกิติพันธ์ถึงได้
ก็เลยมาปรึกษา
professional ขนาดนี้
ก็เลยมาปรึกษาปรมาจารย์
เพราะว่าคุณกิติพันธ์โดนมัดเชือกนี้ทุกวันนะครับผม โดนเมียมัดเชือกนี้ทุกวันนะครับผม เลยต้องเอาชีวิตรอด ทุกวันเวลานั้นคือช่วงเวลาแห่งการดิ้นรนและเอาชีวิตรอดนะครับผม
ได้เมียบ้าง
ทำให้แกตอนนี้ตรัสรู้ในเรื่องของการเอาชีวิตรอดแล้วนะครับ
เออ
เอ๊ะมันคนนั้นมัน แต่แต่ว่าเขาไม่ทำ